เดี๋ยวนี้เนี่ยจะทำอาชีพอะไรเนี่ยก็ต้องระวังให้หมดนะแม้กระทั่งคนขับแกร็บรถโดยสารสาธารณะเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะเจอกับลูกค้าแบบไหนบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยตำรวจไปตามจับตัวหนุ่มแสบคนหนึ่งแกล้งทำเป็นเรียกแกร็บให้ไปส่งแต่พอแกร็บไปส่งปรากฏเอากรรไกรจี้ชิงทรัพย์นะฮะแต่เหตุการณ์นี้ต้องชื่นชมคุณตำรวจนะครับว่าสามารถจับตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็วภายในครึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะ
ตังค์หายหมดแล้ว ตังค์พี่ก็หายนะ
เออตังค์ผมอ่ะตังค์ผมเขาเอาผมไปเจ็ดร้อยผมไม่ได้เอาสักบาทเลย ผมไม่ได้เอาสักบาทเลยครับ
เอานะครับนะแจ้งข้อหานะนะแจ้งข้อหานะเรามีความผิดฐานชิงทรัพย์นะครับ
นั่นเลยนะ เออผมไม่ได้ชิงพี่เขาต่อยผมก่อน
อ่า นะครับชิงทรัพย์คือกระเป๋านะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การของคุณนี่จะถูกใช้พิจารณาชั้นศาลนะครับ
ผมเอาผมเอาผมก็มี ผมไม่มีนะ
เออนี่เรียบร้อยฮะเจ้าตัวบอกผมไม่ได้เอาไปสักบาทเลยครับเขาต่อยผมก่อนครับผมไม่ได้ชิงทรัพย์ครับคือนี่จับกุมได้พร้อมของกลางนะฮะแต่ผู้ก่อเหตุคือนายโจ้หรือว่าจตุรงค์อายุสามสิบเจ็ดปีก็ยังให้การปฏิเสธไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนชิงทรัพย์แล้วอ้างว่าคนขับแกร็บต่อยเขาก่อนด้วยนะครับสาเหตุที่ต้องมาจับนายโจ้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายคนนี้เรียกแกร็บจากพัทยาให้มาส่งที่ลานจอดรถอาคารเอื้ออาทรยี่สิบเจ็ดที่ลาดกระบังกรุงเทพนี่นะฮะ พอมาถึงจุดเกิดเหตุครับ เราจะเห็นรถกระบะสีแดงเข้ามาจอดในซอยจากนั้นเนี่ยมาแล้วฮะประตูรถฝั่งคนขับถูกเปิดออกเราจะเห็นว่าคนขับแกร็บซึ่งเป็นผู้เสียหายใส่เสื้อสีเหลืองเห็นไหมฮะ ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ในรถ
ค่ะ
รปภ.ก็เดินไปดูให้เกิดอะไรขึ้นน่ะนี่เห็นไหมแต่ปรากฏเขาถูกล็อกคอจากผู้ก่อเหตุนะฮะรปภ.เนี่ยรีบเข้าไปช่วยนะครับสุดท้ายเนี่ย นี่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  ผู้เสียหายดิ้นหลุดออกมาได้ฮะคนขับแกร็บแล้วก็วิ่งหนีไปปรากฏนี่ ผู้ก่อเหตุมาอีกครับมาผลักเขา จนกระเด็นไปชนกับรถเก๋งที่จอดอยู่รปภ.อยู่เฉยไม่ได้แล้วนี่ช่วยกันยื้อยุดฉุดกระชากครับรปภ.ก็ดึงตัวผู้ก่อเหตุออกไป นี่แล้วโอ้โหมามาชกกันต่อตรงจุดนี้นี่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 ผู้เสียหายก็ไม่ยอมสิฮะวิ่งไล่ฮะ นี่ไปล็อกคอเขานะฮะ หลังเกิดเหตุผู้เสียหายให้การกับตำรวจนะครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคนร้ายเอากรรไกรขาเดียวมาจ่อที่คอตัวเองก็ต่อสู้กับคนร้ายถูกคนร้ายเนี่ยเอากระเป๋าสะพายสีดำไปภายในกระเป๋าครับมีเอกสารส่วนตัวหลายรายการและเงินสด หนึ่งพันสามร้อย บาท แล้วก็หลบหนีไปคนร้ายเนี่ยสวมกางเกงขาสั้นสีดำหมวกแก๊ปสีน้ำเงินตำรวจก็เลยขอค้นรถกระบะของผู้เสียหายปรากฏไปเจอของกลางนะฮะ เป็นอาวุธตกอยู่ที่เบาะหลังคนขับก็คือเป็น กรรไกร
ค่ะ
แบบนี้นะฮะเอาแล้วมีกุญแจมือด้วย โอ้นี่นี่นี่อันนี้คือของคนร้ายที่ตกอยู่
เนี่ยแล้วเวลาแบบพี่ๆแกร็บพี่ๆแท็กซี่รับผู้โดยสารมาไม่มีทางรู้เลยอะว่ามันเป็นโจรที่มาในคราบผู้โดยสารแล้วมันมีของแบบนี้ติดตัวมาถูกไหม
ครับ ใช่ไหม คือใครจะไปรู้ว่าในตัวเขาจะมีของเหล่านี้
เราจะไปเห็นได้ยังไง ในกระเป๋าในตัวเขาอะโหพอมาเห็นทีหลังนี่มันน่ากลัวมาก
เนี่ย เออ ถึงได้มีเสียงเรียกร้องนะฮะว่าควรจะมีที่กั้น
ค่ะ
ระหว่างคนขับกับผู้โดยสารไหมเพื่อความปลอดภัยของทั้งคู่นะ
โอ้ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะทีนี้จากเหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจก็ตรวจสอบพบว่าคนร้ายมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับตรวจสอบภาพจากวงจรปิดพบว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งหลบหนีไปยังอาคารเอื้ออาทรยี่สิบห้าแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าทางเข้าเอื้ออาทรหลังหมู่บ้านแล้วลงรถที่อาคารเกรียงไกรสิบสามก่อนปีนรั้ววิ่งหนีไปที่อาคารเกรียงไกรสิบสองแล้วก็หลบหนีขึ้นไปที่ห้องพักเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนรองเท้าขึ้นไปที่ชั้นห้าของอาคารเดียวกันแล้วนำกระเป๋าของกลางที่ได้จากการก่อเหตุโยนทิ้ง ในห้องพักของเพื่อนซึ่งห้องนี้เนี่ยปรากฏตำรวจบอกเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆตำรวจบอกฉันเคยมาจับแล้วนี่ เคยมาจับคดียาเสพติดก่อนหน้านี้แล้วนะฮะพอโยนกระเป๋าเสร็จ ผู้ก่อเหตุหลบหนีเข้าไปห้องฝั่งตรงข้ามโดยปิดประตูเหล็กดัดเอาไว้คล้องกุญแจ ตำรวจก็เลยเข้าไปจับตัวนายโจ้ได้สำเร็จนะครับคุณผู้ชมครับก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอ่ะคุณจะปฏิเสธอย่างไรก็ได้แต่ว่าพยานหลักฐานค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
วงจรปิดนี่ไล่มาเลยอ่ะตั้งแต่ที่คุณก่อเหตุคุณวิ่งหนีคุณขึ้นมาที่หอพักมีทุกมุมจะปฏิเสธยังไงล่ะ
ค่ะ อ่ะและสุดท้ายก็มีประเด็นเรื่องยาเสพติดเข้ามาเป็นสารตั้งต้นอีกแล้วนะคะอ่ะพี่ๆที่ขับรถรับจ้าง
อีกแล้ว อืม ครับ
เพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะคะอันนี้ดีว่าจับได้แล้วนะเป็นภัยสังคมอีกรูปแบบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ